ล่าสุดใครถามหาคีย์บอร์ด Magnetic มีหน้าจอตอนนี้มาแล้วค่ะกับ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Magnetic Switch สามารถปรับ Rapid Trigger ได้ต่ำสุด ศูนย์จุดสอง มิล ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หากใครกำลังเล็งรุ่นนี้ว่าเป็นคีย์บอร์ด budget Hall Effect น่าใช้หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้เฟซมาเล่าให้ฟังค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวคลั่งรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye กราบสวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear และชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกคนด้วยค่ะ วันนี้เรามากับ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Magnetic Switch บอกเลยว่าชื่อยาวมากก็จะเป็นรุ่นอัปเกรดที่เพิ่มเรื่องของ Magnetic เข้ามานะคะ และส่วนแรกของคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าของในกล่องเขาจะให้อะไรมาบ้าง สิ่งที่ต้องให้มาแน่ๆก็คือตัวคีย์บอร์ดพร้อมกับฝาครอบกันฝุ่นมาให้ มีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ ทู in วัน สายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A to Type C ความยาว หนึ่งจุดหก เมตร แล้วก็จะมีคู่มือสอนการใช้งานต่างๆ ค่ะ โดยของในกล่องที่ให้มาเฟนมองว่า basic basic นะ และไม่อยากเสียเวลานานเราไปดูรีวิวกันเลยค่ะ บอกตรงว่าหน้าตาเหมือน Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max รุ่น Dragon Ball ที่เรารีวิวไปก่อนหน้านี้เลยนะคะ แต่จะต่างกันที่สีสันกับสเปคด้านในที่รองรับเป็น Magnetic Switch ค่ะ แล้วก็ในซีรีส์ Magnetic Keyboard เนี่ยจะมี สอง แบบให้เลือกก็คือแบบเสียบสายแล้วก็แบบ wireless โดยตัวเสียบสายอาจจะได้สเปคที่ดีมากกว่าในแง่ของการปรับ Rapid Trigger ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดหนึ่ง Polling Rate แปดพัน เฮิรตซ์ แต่ว่าไม่มีจอ ที เอฟ ที มาให้ ส่วนในฝั่งของ wireless นะคะ คือสามารถใช้งานไร้สายได้ Rapid Trigger ปรับได้ต่ำสุดที่ ศูนย์จุดสอง Polling Rate หนึ่งพัน เฮิรตซ์ แล้วก็จะมีหน้าจออีกค่ะ จุดนี้เพื่อนๆก็ลองไปเลือกเอาความต่าง หากใครเอาไปใช้ทั่วๆไปนะ ส่วนตัวเฟซมองว่าแค่แบบเสียบสายก็เพียงพอแล้ว นอกจากที่เรื่องราคาน้องจะเข้าถึงได้ง่ายแล้วนะคะ เรื่องของไซส์คีย์บอร์ดจะมาในไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี knob มาให้ แล้วอย่างรุ่นตัว wireless มีหน้าจอสามารถใส่ไฟล์ zip ลงไปได้ด้วย มองว่าไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหมาะกับการใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเอาไว้พิมพ์งานทั่วๆไป หรือว่าเล่นเกมสาย casual ไม่จำเป็นต้องเป็นสาย เอฟ พี เอส อย่างเดียว ตัว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นไซส์ที่กำลังดีมากๆนะคะ ในการแบบปรับมาใช้งาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเพื่อนๆด้วย หากเราพลิกมาดูที่ขอบด้านบนค่ะ จะมีสวิตช์ไว้ปรับโหมดการเชื่อมต่อ ถ้าเกิดใครซื้อแบบรุ่นไร้สายนะ แล้วก็ยังมีสวิตช์ toggle ไว้ปรับ Layout Mac โอ เอส กับ Windows พอร์ต Type C จะอยู่ที่มุมด้านขวา ส่วนพวกงานเคสของเขาเนี่ยจะเป็นเคสพลาสติกค่ะ มีการแยก Top Case Bottom Case เห็นชัดเลย และบริเวณด้านใต้ตัวคีย์บอร์ดจะมีฝีดยางกันลื่นมาให้ทั้งหมด สี่ มุม พร้อมกับขาปรับระดับเพิ่มได้อีก สอง ขั้นด้วยกัน ตรงร่องขาปรับเนี่ยจะมีช่องเอาไว้เก็บ ยู เอส บี D zip ด้วยนะ สามารถจะเอามาเก็บบริเวณนี้กันได้ และสุดท้ายน้ำหนักตัวคีย์บอร์ดค่ะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กรัม ส่วนตัวมองว่าไม่ได้หนักมาก สามารถยกย้ายไปเล่นบ้านเพื่อนได้ ถัดมาที่งานวัสดุ keycap ค่ะ จะใช้เป็นพลาสติก พี พี ที ทำสีแบบ Double Shot เป็น Cherry Profile มีการยิงเลเซอร์ฟอนต์ภาษาไทยมาให้แล้วเรียบร้อย ในด้านของการตกแต่งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกสีอย่างแบบม่วงฟ้าก็จะตกแต่งมาให้เป็นธีมเดียวกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกสีดำ keycap ก็จะออกเป็นโทนสีเทาตัดด้วยสีเหลืองค่ะ และอย่างที่บอกไปในเรื่องของสเปครุ่นที่มันมีการแตกต่างกันนะคะ หากเพื่อนๆเลือกเป็นรุ่นไร้สาย wireless เนี่ยก็จะได้แบบ tri-mode เลย คือเสียบสาย Type C wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง ต่อได้ สาม เครื่องพร้อมกัน โดยข้อสังเกตอย่างที่เบสบอกไปว่ารุ่นไร้สายอ่ะมันจะได้ polling rate แค่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์เท่านั้น รวมไปถึงถ้าเกิดใช้โหมด Bluetooth เนี่ย polling rate ก็จะต่ำลงมาด้วยตามข้อจำกัดของเทคโนโลยีเขานะคะ ถ้าเพื่อนๆจะเน้นไปเล่นเกมอย่าง เอฟ พี เอส Valorant Counter หรือเกมที่ต้องเน้นการแม่นยำเยอะๆเนี่ยเฟสก็ยังคงแนะนำใช้งานแบบเสียบสายมันคงเสถียรมากที่สุดแล้ว แต่ถามว่า wireless มันแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะทุกคน แต่หลังๆมาคนที่เน้นใช้งานกับ Magnetic Keyboard เนี่ยก็อยากจะได้ความแบบแม่นยำสูงสุดแบบเสียบสายปิดไฟ อาร์ จี บี คุณจะได้ performance ที่ดีมากกว่าเดิมนะคะ และหากใครเลือกเป็นรุ่นเสียบสายไม่ได้หน้าจอ คุณอย่าเพิ่งน้อยใจไป polling rate ตัวนั้น แปดพัน เฮิรตซ์เลย เทียบเคียงสเปคถือว่าเป็นระดับที่โอเคนะ ใส่มาให้ แปดพัน เฮิรตซ์รวมไปถึงก็ไม่ต้องมานั่งกังวลด้วยว่าจะมีค่า latency เกิดขึ้นไหมขณะใช้งานแบบไร้สายนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเออถ้าเกิดคุณอยากเน้นจริงๆนะ รุ่นเสียบสายเพียงพอแล้วจากมุมมองของ Fresh ค่ะ มาถึงพระเอกของเราค่ะ ตัว magnetic switch เดี๋ยวเฟซจะขึ้นด้านสเปคต่างๆ ไว้ให้แล้วกัน จากที่เฟซลองดูๆมานะ ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่ทาง ajazz ออกแบบเองค่ะ แล้วในมุมมองของการเอาไปใช้ในทั่วๆไปนะ อาจจะถูกใจเพราะเสียงมันไม่ได้ดังมาก มันเป็น linear switch แล้วก็มีการ pre-lube มาให้แล้วเล็กน้อยค่ะ ส่วนในมุมมองที่นำไปใช้เล่นเกม ตัวนี้เนี่ยรองรับการปรับ actuation point ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลไปจนถึง สี่จุดศูนย์ มิล สามารถปรับเพิ่มค่าได้ทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง มิล ค่า rapid trigger ปรับได้ต่ำสุด ศูนย์จุดสอง ในรุ่น wireless แต่ถ้าเกิดใช้เป็นรุ่นแบบเสียบสายก็จะปรับได้ต่ำสุด ศูนย์จุดหนึ่ง มิลเลย ส่วนนี้เฟนมองว่าเป็นอีกหนึ่งข้อจำกัดที่ควรรู้มากๆก่อนซื้อนะคะ เอาจริงต้องรีวิวแบบตามตรงว่าเฮ้ยสเปคมันไม่ได้หวือหวามาก และก็ยังมีรุ่นอื่นๆที่สามารถปรับค่า rapid trigger ได้ต่ำมากกว่านี้ จากใจคนที่เคยลองแบบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มา มาลองใช้ ศูนย์จุดสอง ถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหม มันก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะที่ผ่านมาก็ใช้ประมาณนี้มาตลอด แล้วก็ลองปรับแบบตื้นๆเนี่ย มันก็ไม่ได้เจออาการหลอนอะไรด้วย ค่อนข้างตอบสนองได้ดีค่ะ แต่อาจจะมีแค่ช่วงนี้เนี่ยมันมีตัวเลือกอื่นๆที่สามารถปรับได้ตื้นกว่านี้ ราคาเริ่มเข้าถึงง่ายมากขึ้น ก็เลยอาจจะทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยต้องลองไปนั่งค้นหาข้อมูลมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้มันก็ได้ฟีเจอร์อย่างอื่นเพิ่มเข้ามาแลกๆกันไป ถัดมาในฝั่งของการ customize ตัวนี้มีการรองรับ Hot Swap ค่ะ สามารถใส่ Magnetic Switch ของแบรนด์อื่นได้ อย่างเช่น Kailh Gateron แล้วก็รองรับขาสวิตช์แบบ สอง pin ด้วย หากใครอยากอัปเกรด feeling ที่ดีมากขึ้นนะเฟซก็แนะนำเป็นตัว Gateron Jade หรือว่าจะเป็นตัว ที จี ซี Magnetic King Switch ก็ได้ ในฝั่งของโครงสร้างคีย์บอร์ดนะคะเฟซว่าเป็นเอกลักษณ์ของทาง ajazz อะเขาทำโครงสร้างมาได้ดีทำให้ feeling การใช้งานมันแบบเด้งๆอะเพราะว่าโครงสร้างด้านในเป็นแบบ gasket แต่ว่า ติดตรงที่เพจของเขาเป็นอลูมิเนียม มันเลยจะไม่ได้เฟกมากขนาดนั้น แต่ก็พอช่วยเรื่องของเสียง feeling ได้ในระดับหนึ่งค่ะ ยังไงเราลองไปฟัง Sound Test กันดูว่าถูกใจทุกคนหรือเปล่า และจุดวัดความขิดของคีย์บอร์ด HE ก็คือโปรแกรมนั่นเอง ตัวนี้จะไม่ได้รองรับแบบ web app นะคะ จะเป็นแบบติดตั้งลงเครื่อง สามารถเข้าไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ของทาง Gamer Lab เลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห หน้าตาสุดคุ้นเคย เหมือนแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเนาะะลองไปค้นกันดูเอง พวกฟีเจอร์ basic basic มีมาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ remapping ปุ่ม เพิ่มคำสั่ง combo key คีย์ลัดพิเศษ สามารถตั้งปุ่มเป็นเมาส์คลิกได้ รวมไปถึงว่า knob ก็สามารถใส่คำสั่งเพิ่มลงไปได้ด้วย หากเป็นรุ่นตัว wireless ค่ะ ก็จะมีแท็บเรื่องสกรีนเพิ่มเข้ามา เราสามารถเลือกไฟล์ GIF กด select picture เลือกภาพที่ต้องการนะคะ แล้วโปรแกรมมีฟีเจอร์ crop มาให้แล้วด้วย ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแก้ไฟล์ให้วุ่นวาย ส่วนในแท็บ Light ค่ะ ก็จะเป็นการตั้งค่าโหมดไฟแบบละเอียดเลย แล้วก็ยังมีโหมดไฟตามเสียงเพลงเพิ่มมาให้ด้วย ส่วนตัวคิดว่าพวกฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะใช้กันเป็นอยู่แล้ว เราขอข้ามมาที่ฟีเจอร์เกี่ยวกับ magnetic switch เลยดีกว่า พวกการปรับ magnetic switch นะคะ ให้เรากลับมาที่หน้าแรก และคลิกไปที่ stroke setting ค่ะ จะมี preset มาให้ทั้งหมด สาม โหมด โห อันนี้คุ้นเคยมาก แต่ระดับเราแล้วนะคะ ก็ไปเลือกที่ custom เองดีกว่าในแท็บสุดท้าย โดยหน้านี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งค่า actuation point rapid trigger สามารถตั้งแยกแบบรายคีย์หรือว่าทั้งคีย์บอร์ดก็ได้ โดยสามารถตั้งค่าระยะ active และ reset ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลไปถึง สี่จุดศูนย์ มิล หากอยากให้ปุ่มตอบสนองไวๆนะคะ ก็สามารถตั้งระยะ active ไว้ตื้นๆ ส่วนใครสงสัยว่าทำไมลากลงมาสุดแล้วมันได้เพียงแค่ สามจุดเจ็ด มิลเท่านั้น ตัวนี้เนี่ยเขาจะมี dead zone นะคะ อยู่ที่ก้นสวิตช์อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม มิล กันเราแบบยกนิ้วโดยไม่ตั้งใจ หรือว่าบางคนอาจจะมือสั่นจังหวะตื่นเต้นอะไรเงี้ย ก็เป็นค่าที่กันเอาไว้นะคะ หากใครต้องการจะปิดกลายเป็น zero dead zone ก็สามารถเลือกปิดได้เหมือนกันค่ะ ส่วนบริเวณข้างๆกันนั้นก็จะมีการตั้งค่า rapid trigger สามารถเลือกได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดสอง มิลไปจนถึง สองจุดห้า มิล ค่านี้จริงๆก็ค่อนข้างจะสำคัญเหมือนกันหากใครที่เป็นสาย Valorant นะคะ บางจังหวะเราอยากจะหยุดให้ตัวอยู่นิ่งแล้วก็เป้าตรง ค่า rapid trigger ก็ควรจะปรับไว้ตื้นๆแบบ ศูนย์จุดสอง เนี่ยแหละ แต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามัน sensitive มากเกินไปก็ปรับลงมาเป็นสัก ศูนย์จุดห้า ก็พอใช้งานได้อยู่ค่ะ อันนี้ต้องลองปรับปรับค่ากันดู บางทีมันอาจจะแบบปล่อยนิ้วเร็วเกินไป เราก็คงแบบกดคลิกไม่ทัน ตรงนี้ก็ต้องใช้เวลาปรับตัวกับคีย์บอร์ดด้วยนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการตั้งค่าฟังก์ชันพิเศษ แต่หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้ บางเกมก็เอาไปปรับ adapt ใช้งานได้ อย่างเช่น ดี เค เอส หนึ่ง ปุ่ม สี่ คำสั่ง ก็สามารถเลือกค่าปุ่มที่ต้องการ เลือกระยะที่ต้องการต่างๆได้ มี Mod Tap หรือว่า เอ็ม ที หากแตะไวๆก็จะเป็น หนึ่ง ปุ่ม กดค้างก็จะเป็นอีก หนึ่ง ฟังก์ชัน แล้วก็ยังมีตัว Toggle Key หรือ ที จี แอล จะเป็นการตั้งค่าปุ่มให้กดย้ำเองอัตโนมัติเหมาะกับเกมสายฟาร์มนะคะ ที่ไม่ต้องคอยกดปุ่มรัวๆ และหากใครสงสัยว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มี เอส โอ ซี ดี หรือ Snap Tap หรือยัง ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีนะตอนนี้นะคะ คิดว่าในอนาคตอาจจะมีอัปเดตมา เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยคล้ายกับแบรนด์หนึ่งมาก แล้วแบรนด์นั้นก็มีการอัปเดตแล้วด้วย แต่อาจจะต้องใช้เวลาประมาณนึงเลยค่ะ หากใครอยากลองใช้ เอส โอ ซี ดี Snap Tap ณตอนนี้แบบเอาตอนนี้เลยนะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่เนาะ หากถ้าเกิดมีการอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวเฟซมีทำโพสต์บอกแน่นอนค่ะทุกคน ก็สำหรับ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ Max Magnetic Switch ก็จะเป็นคีย์บอร์ด Magnetic ตัวแรกของแบรนด์เขานะคะ ทำราคามาได้budget เข้าถึงง่าย แล้วก็ยังมีแบบ Ajazz Thailand ของพร้อมส่งในไทยด้วย ถ้าเกิดเอาไปเทียบรุ่นใหญ่ๆเฟซว่าอาจจะมีเรื่องของโปรแกรมยังไม่ได้แบบดีมากนะ ยังไม่ได้เป็น web-based แต่เรื่องราคาประหยัดเนี่ย อันนี้พอสู้ได้อยู่ รวมถึงว่าฟีเจอร์อย่างไร้สาย มีหน้าจอมาให้ อันนี้พอไปวัดไปวาเนาะ แต่อย่างที่บอกว่า เฮ้ยมันมีแบรนด์จีนแบรนด์อื่นที่ราคาถูกกว่านี้มาก มากแบบมากๆ แล้วก็สเปคใกล้เคียงกัน ก็อาจจะทำให้ผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยค่อนข้างลังเลนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าเอออยากเอามาลองนิดหน่อย magnetic แต่ก็เอาไปใช้พิมพ์งานทั่วไปด้วย อยากจะเพิ่มลูกเล่นมากกว่าเป็นตัวแบบ Ajazz เอ เค แปดสองศูนย์ ตัว Max ธรรมดา ก็สามารถมาเลือกรุ่นนี้แทนกันได้ ได้คีย์บอร์ด magnetic ไปใช้งานด้วย หากใครสนใจนะเฟซแปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งรุ่น wireless ราคา สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และก็รุ่นเสียบสาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีรับประกันให้ด้วย หนึ่ง ปี หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครอยากให้รีวิวอะไรอีก คอมเมนต์มาได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย